สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะจ้า บรรยากาศอยู่ในสวนยาง มาเบิ่งไอ้พงเราเฮ็ดหยัง ทำอะไรคะสวัสดีครับ เอาเอาเอา
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดหยังอ่ะ
รับมีด
รับมีดตัดยางฝนมีดตัดยาง ตัดหน่อไม้ให้น้องแน่น้องจะไปเอาหน่อไม้มาต้ม
เอามาต้มบ่
จ้า มันขึ้นหลายละ มันยาวละมันบ่ยาวบ่พร้อมกัน
นะถึงแล้วละ ถึงแล้วละ
มีดตัดยาง งานประจำของนาง เก็บยางเก็บยางเรียบร้อยแล้วนางก็สิมานั่งรับมีดนะ ดวงหนึงรับบ่พอ5 นาทีดอก <laughs> แต่ว่าคมกริบ ตัดได้ทั้งคืนถ้าบ่ตำลิ้น หน่อไม้ในก่อหน่อไม้ซางไพ หรือว่าไผ่เลี้ยงน้องนะจ๊ะ ก็สิให้เพื่อนไปตัดให้ ก็สิเอามาต้มใส่ถุงสิแกงกินบ่ไหว
ไผ่เลี้ยงบ่เขาเจ้าเรียก
เพื่อนเอิ้นไผ่เลี้ยงน้อง แกงบ่ไหวแล้วกินบ่ไหว <laughs> เพิ่งกินไปจ้ะ ยังบ่คิดยากก็เลยว่าบ่อยากให้มันยาวทิมเนาะก็เลยสิไปเอามาต้มยัดถุงไว้จ้ะ ยามคิดยากจังออกมากิน มาแกงมาหยัง เดือมมาบมาบ เดือมมาบมาบ ใส่มีดตัดยางคนละดวงบ่มีสำรองเลย นั่นนะ โอ้ยน่ะยังยากน้ำยากใน เร็วปิดประตูน้ำใกล้สิเข้าเฮือน คนบ่อยู่ใกล้หลายจ้ะ อันนั้นแหละไปตัดให้หน่อย ไป เดินไปนำหน้า โตโน่ นั่นก็เป็นถังน้ำยาง เก็บยางมาแล้วก็เทใส่ถัง สบาย
มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ไป
พักผ่อนบ่มื้อนี้
<laughs>
พักผ่อนจักมื้อบ่
ได้ไปเนี่ยหวานนะ ว่าเอาไปเอามันมาเฮ็ดหวานบ่
ได้แล้วเด้ก็ซื้อมาแล้วเด้ นี่ไปเอามันบ่ไปเอามันไป ไปเอามันจะเข้าเนาะ มันน้อยดีกว่า
แหมไปเฮ็ด หัวบ่อนอันนี้ก็บ่ได้ขุดกินถึงแล้วเนาะ หัวมัน
อย่างต้นงามๆพี่น้อง
ตัดมาฮอดนี้ก็
แต่ว่าเวลาฝนตกมันนี่ความไม่ได้รับปานทะเลสาบหน่อย มันก็ตายยืนต้นตาย ไม่ได้ยางออก
พักไว้สักปีแล้วค่อยตัดใหม่
นี่เป็นหมากแล้ววัด
ฮะ
เป็นหมากแล้วหมากน้อยโอ้ ปีนี้ได้กินหลายรอบแล้วนี่
ในหัวมายำเลยเอายำนั้น <laughs> เพิ่นว่ามันน่ะเนื้อมันหลายมัน เม็ดมันบ่ค่อยใหญ่
มันบ่ค่อยเปรี้ยวคือจังไอ้
ละกำ
พี่น้องอันนี้นะที่เป็นแบบเขาซื้อมากินนะครับ มันเป็น
มันละกลายพันธุ์
มันเป็นสละหวานนะปกตินี่มันยังบ่ได้ไอ้พี่อู้พี่ มันละบ่ได้เขาเอิ้นบ่ยังบ่ได้ติดตาเนาะบ่ได้ติดตาติดนั่นมันก็เลย ออกรสเปรี้ยว
นี่
สุกกะกัก
หาตัดเอาหน่อยาว ก่อนนี่นะแปดหน่อบ่อาย
หดน้ำเด้มันต่อหดน้ำ
เนี่ย
บ่แปดแล้วอ้วนพี่
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
อันนั้นแหนงมัน
พี่ อันนี้ก็เอานี่นะเบิ่งพี่
ที่ใด
สิเอาหักให้คุณ
โอ้ยน้องบ่เห็น
กินกับแก้
เอาเลยหักเอาเลยหักเอาก่อนเลย
ไอ้วัดนี่ดิ
น้องบ่เห็นเลยค่ะหักเลยหักให้มันอันนั้นหักให้มันฮอตตามันเลย ให้มันแตกไหม หักออกนั่นนะ
ไอ้นี่ก็เดี๋ยวคุณค่อยนั่นเด้อ
จ้าตัดใส่
ตัดเอาแต่ปอกแล้วก็ตัดเอาแต่
ไอ้ หักออกให้มันอันนั้นตามันนะ
เนี่ย
จ้า
เดี๋ยวมันหักบ่ได้หรอก
มันแข็งแล้วบ่
ได้แล้วถ้ามีละบ่เป็นหยังหรอก
บ่ให้มันแตกใหม่ค่ะนะ
เนี่ยบ่ต้อง
บ่เอามันน้อย ลีออกเลยลีทิมเลยแหนงนั่นนะ
หลายแหนงเนี่ย
ลีทิมเลยแหนงน้อยนะเออน้องบ่เห็น
เอา
โอ้ยคนว่าทิมนะคะ <laughs> จ้านั่นละลีออกลีออกให้มันมืดเลย ให้มันแตกใหม่ แต่งไปพร้อม ตัดไว้หั่นแหละ เดี๋ยวน้องเอาไปปอก เอาไปตัดเอาแต่ตัวอ่อนมัน
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย เบิ่งหน่อ
พี่ ทางพี่ เอาไปทางพุ้นไป
ตัด ได้ตัด นี่ เอาตัวนี้ก่อนเป็นหยัง
เอาพี่ก่อน
จ้า ได้ตัดกินหลายแล้วเนาะ กอนี่เนาะ อ้ายเนาะ
นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง พี่หน่อหนึ่ง
โอ้ ข้างใน
จักหน่อหนึ่ง สอง
ตัวนี้เอาบ่
สาม สี่
ตัวนี้เอาเลยบ่
เอาสองตัวนี้กับสามตัวนี้ แล้วเหลือนั่นสิบ่เอา สิปล่อยไว้ก่อน
ตัดเลย
น่าจะเอามีดอ้ายมาเนาะ
โอ้ย มีดตัวนี้ อีซ้ายเนาะ <laughs> ตัดตัวนั้นนั่นละ สวยขนาด หน่อใหญ่ขนาดน้อยเนาะ
แหนงนี่ก็เป็นตาแกงแซ่บเด้พี่น้อง
มันยังสั้นแหนง ถ้าหักเอาพร้อมตัวนี้
ค่ะ เกือบนั่นนี่เนาะ เกือบแข็ง แหนง อันนี้เราต้องเอาหยังปิดบ่นี่
ปิดไว้โลด
พี่น้อง พร้อมพี่ เพิ่นสิเอาไปต้มใส่ถุงไว้
เอาเลียดินเลย
อ่อนขนาดนี้นะ
ดูอยู่
ตัดเลย โอ้ย
ไปอีก มีอีกก้อนหนึ่งเนาะ นี่ป้าหน่อนั้นแฮงใหญ่ หน่อข้างในน่ะจ้ะ
หน่อนี่เบิ่ง เบิ่งเงามัน
แม่น พี่น้อง เบิ่งเงาก็ใหญ่
เงามันนี่อวบตุ๊เลย
ป้าผู้ เดี๋ยวอ้ายกำลังแตกขึ้นอีก
นี่ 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 นี่
เป็นปลาย
หนึ่ง
ปีขึ้น
สอง สาม สี่ ห้า หก กับหน่อนี้ คันนับก็เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า กอนี่เดี๋ยวผมสิเปิดน้ำใส่อีกอยู่ ไป
ไป มัน
แต่กอนี่ต้องใช้เป็นกอปู หน่อไม้ปู หน่อไม้ปูมันบ่เป็นแนวหน่อเนาะ แต่มันติดให้สามกอนี่นะครับ
เพื่อน ปานขยายเกสรหมากไม้แท้
แต่ขนาดต้นหมอกต้นไม้ก็ยังมีอวก กอไผ่ผู ต้นหน่อไม้ผู อันนี้บ่ขึ้น เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่อยู่
ตัวนี้มีหน่อหนึ่ง
อันนี้ก็ดินแห้งแล้ว ผมจะได้เปิดใส่อยู่ ดินแห้งดินนั้นแล้ว ได้เปิดน้ำใส่ไว้
อุ้ย ป๊าด พอดีถุงหนึ่งพอดีอ้าย
อันนี้ปอกแล้วก็ตัดครึ่ง
จ้า
กะว่าใส่ถุง
พอดีได้ถุงหนึ่งพอดี ตัวนั้นถ้าตัดพร้อมกันเนาะ
ก็สิได้เปิดน้ำใส่อยู่ ดินแห้งแล้ว
เอาอัน หอยเชอรี่มาใส่ เพิ่นว่าหน่อมันจั่งใหญ่
ใส่แบบใด กาบมันน่ะ
หน่วยมันนี่แหละ
ได้ยิน หน่วยมันนั่นล่ะติ หน่วยเฮากินแล้ว เหลือแต่หน่วยน่ะ
หน่วยเป็นๆ อันนี้แหละ
บ้าติ หอยเชอรี่มันก็กินแหนงหน่อไม้เบิดแล้ว
จักแล้วเพิ่นว่า
แต่เฮาถิ่มใส่ในนั้น บ่เห็นว่ามันกินหน่อไม้อ้ายนะ
จักแล้วเพิ่นว่าเอามาใส่ หน่อมันสิใหญ่
มันกินหน่อไม้เลย เอาถิ่ม ผมเอาหน่อไม้มาผมเฮ็ดบ่ทันล่ะ
เอาอันนั้นน่ะ
เลยเอาไปแช่น้ำไว้เนาะครับ ว่าจะแกงมื้ออื่นเถอะ มันกัดกินหมดนี่นะ อันนี้นะ จักดอกเนาะ อาจว่าเอามาใส่ก็บ่จัก แต่ว่าผมเอาลองเอาแช่ไว้เนี่ย มันกัดกินจนหมด จนเหี่ยนหมด
ไป บัดนี้ก้อยกะสิไปปอกต้มนะจ๊ะ เดี๋ยวกัน สิให้นางออกไปซื้อถุงมาให้อัด เพราะว่าถุงเมื่อวานนี้ซื้อมาอัดหน่อกระเจี๊ยบหมดแล้ว เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ ก้อยกับไอ้พงษ์ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ถุงไงวันนี้นี่วันนี้ มา